จานก็เป็นจานเก่าเมื่อกี้นะครับไม่ต้องถือสากัน ใส่ลงไป ข้าวผัดแหนมย่าง น่าทานเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน ทำง่ายๆอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับผม ข้าวผัดแหนมย่าง
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำข้าวผัดแหนมย่างกันนะครับ ทำยังไงไปดูกันเลย น้ำมัน นะครับเป็นน้ำมันหมูพร้อมกากหมูเหมือนเดิม เยอะไปออก นี่เป็นแหนมย่างของเรา ซื้อมา2 อันนะครับ จานละ10 บาทนะครับ นี่ ผัดมันต้องหอมอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสียเวลานะครับใส่ไข่ลงไปเลย ข้าวครับผม ไฟแรงได้เลยนะครับผม ข้าวเป็นข้าวสวยนะครับจะแช่เย็นหรือเปล่า ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ นี่พอดีข้าวมันเหลือ ไอ้ที่เป็นก้อนนี่ก็กดเลยฮะกดเลย ค่อยๆผัดไปนะครับ เดี๋ยวข้าวมันก็จะแยกกันเอง ปรุงรสชาตินิดหน่อยนะด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับผม อย่าลืมตัดหวานด้วยน้ำตาลทราย เราจะเพิ่มกระเทียม กับพริกขี้หนูทุบนะครับผม จะได้มีรสชาติ ผมคงต้องใช้ ใบกุ้ยช่ายเหมือนเดิมนะครับผม ใครชอบเป็นต้นหอมก็ใส่ต้นหอมได้นะครับ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ กับเมนูข้าวผัดแหนมย่างนะครับ ใส่เลยตักใส่จานเลย นี่จานก็เป็นจานเก่าเมื่อกี้นะครับไม่ต้องถือสากัน ใส่ลงไป ข้าวผัดแหนมย่าง หน้าตาน่าทานเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน ดูสิฮะ ทำง่ายๆอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับผม กับข้าวผัดแหนมย่าง ว้าว เย็นนี้น่าจะลงผัดฉ่าปลาบึกก่อนนะครับ อันนี้น่าจะลงพรุ่งนี้เนาะ ข้าวผัดแหนมย่าง ลาไปก่อนสวัสดีครับ